สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในเลขคณิตนะคะ วันนี้คุณครูบีก็จะมาทบทวนให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการนับจำนวนเพิ่มจากสิบนะคะ ว่าเพิ่มอย่างไรนะคะอ่ะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มเลขคณิตขึ้นมาเลยค่ะ หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ บทเรียนเลขคณิตค่ะ แล้วเปิดหน้า ยี่สิบเอ็ด รอคุณครูนะคะคุณครูบีจะอธิบายให้ฟังก่อนการเขียนนะคะเด็กๆ หยิบขึ้นมารอเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เปิดเจอกันหรือยังเอ่ย เลขคณิตหน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาดูด้านบนว่าคือคำสั่งอะไร บอกว่าจำนวน สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ค่ะ อ่า จำนวน สิบเก้า ถึง ยี่สิบ นะคะ เรามาดูวิธีการเพิ่มกันนะ มาดูเลยนะคะ เด็กๆ นี่ เด็กๆเห็นในหนังสือไหมเอ่ย ว่ามีรูปอะไรนะ ตรงนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ รูปแอปเปิลค่ะ มีแอปเปิลอยู่สองกองนะคะ คุณครูบีจะเขียนให้ดู อันนี้อยู่กองที่หนึ่งนะ กองที่หนึ่งและกองที่สองนะคะ แบ่งให้ชัดเจน เด็กๆใช้ดินสอเขียนลงไปเลยนะคะ กองที่หนึ่ง และมีแถวที่หนึ่ง เป็นสีฟ้า แถวที่สอง เป็นสีชมพูนะคะ แถวที่หนึ่งคือหลักสิบ สิบนะคะ แถวที่สองสีชมพูคือหลักหน่วย เรียกว่าหลักหน่วยนะคะ อ่า หลักหน่วยนะ มาดูแอปเปิลก่อนเลย เด็กๆใช้ดินสอขีดค่านะคะ เรามาช่วยกันนับแอปเปิลกองที่หนึ่ง นี่เลยนะคะ กองที่หนึ่งคือกองนี้นะ มาช่วยกันนับแล้วใช้ดินสอขีดค่าไปเลยนะคะ นับจากด้านล่างก่อน อ่า เริ่มนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีแอปเปิลอยู่กี่ผลคะ สิบผล ใส่สิบไป เลขสิบนะคะ ต่อไปค่ะ แอปเปิลกองที่สอง มีทั้งหมดกี่ผลช่วยกันนับนะ นับจากด้านล่างนะคะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีอยู่กี่ผลคะ เก้าผลนะ กองที่หนึ่งมีสิบผล กองที่สองมีเก้าผล เรามาดูแถบสีกันเลย มีแถบสีฟ้ากับแถบสีชมพู แถบสีฟ้าเปรียบเสมือน เลขสิบตรงนี้ นะคะ ก็คือหลักสิบ นะ หลักสิบอันนี้คือสิบอ่าคุณครูเขียนลงไปนะคะ เป็นสิบนะ อันนี้คือสิบนะคะ สีฟ้ามีอยู่หนึ่งอัน มีขีดอยู่หนึ่งขีด เปรียบเสมือนสิบนะ หนึ่งขีดก็เปรียบเสมือนสิบนะคะ เป็นสิบนะ เลขหนึ่งก็คือสิบนะคะ อยู่หนึ่งอัน ต่อไปหลักที่สองนะคะ หลักที่สองคือหลักหน่วย เป็นสีชมพูนะ มีขีดอยู่ เก้าขีดอ่ามีขีดอยู่ เก้าขีดนะคะ เด็กๆนับก็จะนับได้ เก้าขีดนะคะอ่าค่อยๆนับทีละขีดนะ มีอยู่เก้าขีด เลขหลักหน่วยก็คือ เก้า หลักสิบก็คือสิบก็คือเลขหนึ่งมีอยู่สิบอันก็คือเลขหนึ่งนะคะ เรานำเก้ามารวมกับสิบตรงนี้มีสิบแล้ว นับเพิ่มไปเก้าอ่าช่วยกันนับนะ สิบนับเลยสิบแล้วไป สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ามีทั้งหมดรวมสองหลักแล้วเป็น สิบเก้าค่ะได้สิบเก้าจริงหรือเปล่าเอ่ย สิบเก้าจริงๆด้วยนะได้สิบเก้าจริงๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะไปดูต่อไปเลยไปดูต่อไปเลย มาดูต่อด้านล่างนะคะนี่เลยค่ะด้านล่างมีกองแอปเปิลเหมือนกันนี่หนึ่งกอง อ่ากองที่หนึ่งและกองที่สองหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง หลักแรกก็คือเป็นหลักสิบนะคุณครูตั้งให้เป็นหลักสิบ หลักที่สองก็คือหลักหน่วย อ่าคุณครูตั้งให้เป็น หลักหน่วยหอนออัวยอหน่วยไม่เอกหน่วยนะคะคุณครูตั้งให้เป็นหลักหน่วยมาช่วยนับกองแรกก่อน นะช่วยกันนับนะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีอยู่ สิบผลกองแรกมีแอปเปิลอยู่สิบผลมานับกองที่สองอีกค่ะเด็กๆกองที่สองมานับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบมีสิบเหมือนกัน กองแรกก็มีสิบผลกองที่สองก็มีสิบผล จะรวมเป็นอย่างไรอ่ะมาดูแถบแถบแรกเลยหลักแรกนะคะ หลักที่หนึ่งเป็นสีฟ้าหลักที่สองเป็นสีชมพูเหมือนเดิม มาดูหลักที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งถ้ามีหนึ่งขีดเปรียบเสมือนสิบ นะ แต่อันนี้มีสองขีด ก็จะเปรียบเสมือนเป็นเท่าไหร่ อ่าเป็นเท่าไหร่ มีหนึ่งขีดเปรียบเสมือนสิบ มีสองขีดก็เปรียบเสมือนสอง แต่สองหลักนะเพิ่มมาเป็นสองแล้วนะเมื่อกี้เป็นหนึ่งนะคะเอามาดูหลักหน่วยก่อนเลยหลักหน่วยอันนี้ไม่มีค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยนะเราจะเปรียบเสมือนเป็นศูนย์นะถ้าไม่มีขีดก็คือศูนย์นะคะ แทนเลขด้วยเลขศูนย์อันนี้คือไม่มีนะคะเป็นสิบ สิบนับนะนับจากกองแรก กองแรกเป็นสิบขีดที่หนึ่งเป็นสิบ นับต่อไป สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า และ เปลี่ยนเป็นขึ้นไปเลยยี่สิบค่ะ ยี่สิบ เลขนี้คือเลขยี่สิบมีเลขสองกับศูนย์นะคะยี่สิบมีเลขสองกับศูนย์คือตรงนี้เลยเด็กๆเห็นไหมนี่เลยนะนี่คือเลขยี่สิบคือนี่สองกับศูนย์นะคะมีหลักหน่วยเป็นศูนย์ หลักสิบเป็นเลขสองก็คือสิบบวกสิบ เพิ่มไปสองหลักเป็นยี่สิบค่ะเราจะใส่เลขสองอยู่ด้านหน้า อย่างนี้นะ ศูนย์อยู่ด้านหลังอยู่แล้วศูนย์มีค่าเป็นสิบอยู่แล้วนะคะ เราก็ใส่อยู่ตรงหลักหน่วยนะ ด้านหน้าก็คือเป็นเลขสองนะคะหนึ่งกับหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเราก็ใส่สองเป็นสิบเพิ่มเป็นยี่สิบนะคะเด็กๆเราเรียนรู้จักจำนวนเพิ่มจากสิบไปแล้วนะคะทีนี้เราจะมาเขียนตัวเลขกันบ้างนะคะวิธีการเขียนตัวเลขนะคะเลขแรกก็คือเลขสิบเก้านะคะเราจะเขียนเลขสิบเก้าวิธีการเขียนที่ถูกต้องดูเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งก็จะลากจาก
เอาละค่ะเด็ก
ปลายด้านบนเลขหนึ่งลากขึ้นไปตามลูกศร และขีดลงมาลากเลขหนึ่งลงมาอ่าต่อไปเลขเก้าค่ะ เลขเก้าลากจากนี่ค่ะมุมนี้เลยปลายเลขเก้าตรงนี้นะเราเริ่มจากจุดนี้วนมาทางซ้าย ขึ้นแล้วก็วนลงมาด้านล่าง คือเลขเก้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งลากขึ้น และลงตรงลงมา เลขเก้า วน ไปด้านซ้ายขึ้นแล้วลากลงมา โค้ง แบบนี้ค่ะ อ่า เด็กๆไปเขียนต่อให้เสร็จนะคะ ต่อไปค่ะ เลขยี่สิบ เลขยี่สิบนะคะ ฝึกเขียนเลขยี่สิบนะ ดูวิธีเขียนเลขสองเลย ลากจากปลายด้านบนของเลขสองคือตรงนี้นะคะ ตามลูกศร ขึ้นไปด้านบนโค้ง แล้วก็โค้งลงมา ตามรอยปะขีด มาแนวนอน เลขศูนย์ เริ่มจาก ด้านล่างตามลูกศร โค้ง แล้วก็วน มาจบ ให้เป็นวงกลม อีกรอบหนึ่งนะคะ เลขสอง ปลายด้านบนโค้งมาลงด้านล่าง ขีด แนวนอน เลขศูนย์ ด้านล่าง ขึ้น วนมาให้จบกันนะ เด็กๆเขียนให้เสร็จถึงตัวสุดท้ายนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกการนับเลขเพิ่มจากสิบด้วยนะคะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะ ว่าเด็กๆเขียนสวยแค่ไหนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูบีขอลาไปก่อนค่ะ พอแค่นี้นะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันวันหน้าค่ะ บ๊ายบาย